สวัสดีค่ะ พบกันกับคุณครูแฟ้มนะคะ วันนี้คุณครูแฟ้มจะสอนเรื่องคำควบกล้ำแท้รอเรือค่ะ แต่ก่อนอื่นนั้นเราจะเรียนเรื่องของคำควบกล้ำว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบคำควบกล้ำกันก่อนนะคะคำควบกล้ำมีทั้งหมด 2 ชนิด 1. คำควบกล้ำแท้ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ คือ 1. ออกเสียงแค่พยัญชนะต้นเพียงตัวเดียว และ 2. เขียนทอรอแต่ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะคำควบกล้ำแท้รอเรือหมายถึงพยัญชนะต้นตัวที่ 1 ควบกันกับพยัญชนะต้นตัวที่ 2 ซึ่งเป็นรอเรือ ใช้สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ตัวเดียวกัน เวลาอ่านอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกันค่ะ พยัญชนะต้นคำควบกล้ำแท้รอเรือนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 กร 2 ขร 3 คร 4 ปร 5 ตร และ 6 พร ค่ะ มาดูตัวที่ 1 เลยนะคะ กร ไหนเด็กๆลองแจกลูกสะกดคำไปพร้อมๆครูหน่อยนะคะ กร อา บ กราบ เห็นไหมคะว่าพยัญชนะต้นตัวที่ 1 อยู่กับตัวที่ 2 คือตัวรอเรือนะคะ ใช้สระเดียวกัน ตัวสะกดตัวเดียวกัน วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ เวลาอ่านอ่านออกเสียงพร้อมกัน อ่านว่ากราบ ไม่ได้อ่านว่ากราบนะคะ มาดูตัวที่ 2 นะคะ ขอรอ ขอรอ อึ มอ ขรึม เห็นไหมคะว่าตัวที่ 1 นั้นเป็นตัวขอไข่ ตัวที่ 2 เป็นตัวรอเรือ สระอึ ใช้ด้วยกัน ตัวสะกดแม่กลมก็ใช้ด้วยกัน เวลาอ่านอ่านพร้อมกัน อ่านว่า ขรึม ตัวที่ 3 ตัวคอรอนะคะ คอรอไอ ใคร เห็นไหมคะว่าพยัญชนะต้นตัวที่ 1 รวมกับพยัญชนะต้นตัวที่ 2 คือตัวรอเรือ ใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านอ่านพร้อมกัน อ่านว่า ใคร ต่อไปคือตัวที่ 4 ปร เวลาอ่าน ปร เอีย บ เปรียบ ไม่ได้อ่านว่าปะเรียบนะคะ ตัวที่ 5 คือตัวตร เวลาอ่าน ตร โอ งอ ตรง และตัวที่ 6 คือ พร อ่านพร้อมกันได้ว่า พร อ ม พร้อม ไม้โท พร้อม เด็กๆจะเห็นได้ว่า พยัญชนะตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 คือตัวรอเรือ ใช้สระตัวเดียวกันคือสระอ ตัวสะกดคือมอม้า และใช้วรรณยุกต์ตัวเดียวกันคือไม้โท เวลาอ่านอ่านว่า พร้อม ไม่อ่านแยกพยางค์กันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูแฟ้มก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในเรื่องของคำควบกล้ำอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ